โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีตำรวจภูธรบึงสามพันมีเครือข่ายภาคประชาชนจากกลุ่มสาขาวิชาชีพต่างๆเช่นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและบุคคลที่มีบทบาทที่ประชาชนยอมรับเพิ่มมากขึ้นโดยมีพันตำรวจเอกเกรียงไกรรินทพลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนมวลชนสัมพันธ์ลงพบปะเครือข่ายประชาชนเพื่อรับทราบเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วที่สุดมีการสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ชุดชุมชนมวลชนสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเช่น ไลน์ Facebook YouTube TikTok เป็นต้นเพื่อแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยมีการสื่อสารการส่งข่าวสารการส่งข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมในชุมชนและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเปรียบเทียบกับจำนวนเครือข่ายประชาชนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบทั้งสี่ด้านจำนวนเรื่องทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรื่องได้แก่ หนึ่ง ด้านสังคมจำนวน แปดสิบหก เรื่องได้รับการแก้ไขแล้วจำนวน แปดสิบหก เรื่อง สอง ด้านเศรษฐกิจจำนวน สอง เรื่องได้รับการแก้ไขแล้วจำนวน สอง เรื่อง สาม ด้านสิ่งแวดล้อมจำนวน ยี่สิบหก เรื่องได้รับการแก้ไขแล้วจำนวน ยี่สิบหก เรื่อง สี่ ด้านปัญหาความขัดแย้งจำนวน สิบสี่ เรื่องได้รับการแก้ไขแล้วจำนวน สิบสี่ เรื่องการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนตามโครงการสร้างเครือข่ายในระดับสถานี หนึ่ง ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าทางสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันได้มีการอบรมให้ความรู้โทษพิษภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าให้กับสถานศึกษาในอำเภอบึงสามพันโดยมีครูตำรวจแดและตำรวจชุมชนสัมพันธ์เป็นวิทยากร สอง ปัญหายาเสพติดสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันได้ดำเนินการแก้ไขโดยมีสองแนวทางคือ หนึ่ง มีการอบรมให้ความรู้ให้กับนักเรียนและเยาวชนตามสถานศึกษาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน สอง ด้านปราบปรามได้ดำเนินการสืบสวนและได้จับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจนบรรลุตามเป้าหมายตามที่ภูธรจังหวัดสั่งการมา สาม ปัญหาอุบัติเหตุจราจร หลังจากเกิดอุบัติเหตุทางจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกับคณะกรรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนลงพื้นที่เพื่อทราบสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนำไปสู่การแก้ไขพร้อมดำเนินโครงการถนนปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยเทิดไท้องค์ราชันราชินีและได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันได้ร่วมประชุมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุผู้ป่วยจิตเวชกับโรงพยาบาลบึงสามพันเพื่อทราบขั้นตอนการดำเนินการเมื่อเกิดเหตุผู้ป่วยจิตเวชอาละวาดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลบึงสามพันเพื่อทำการรักษาต่อไป การแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนตามโครงการสร้างเครือข่ายในระดับอำเภอ คือเรื่องปัญหาฝุ่นหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทางผู้บังคับบัญชาได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมอำเภอบึงสามพันเพื่อหาแนวทางร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยได้ข้อสรุปจากการประชุมให้ทุกภาคส่วนประชาสัมพันธ์งดเผา โดยสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันได้ประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง ภายใต้อำนวยการของพันตำรวจเอกเกรียงไกรรินทพล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจออกประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่ และมีผลการจับกุมจำนวนหนึ่งราย ผลการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบที่ได้รับแจ้งรวมทั้ง ห้า ด้าน ผ่านเกณฑ์ตามตัวชี้วัด การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่มีใช้อำนาจหน้าที่ของตำรวจโดยตรง หนึ่ง เรื่องพิพาทที่ดินได้ดำเนินการแก้ไขให้ตำรวจชุดสายตรวจไปที่จุดเกิดเหตุ พร้อมให้ทั้งสองฝ่ายหาทางออกร่วมกัน และแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายไปพบเจ้าหน้าที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สถานีตำรวจภูธรบึงสามพันสามารถควบคุมจำนวนสถิติอาญา ห้า กลุ่ม ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีอาญากลุ่มที่ หนึ่ง ประเภทอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญไม่มีเกิดคดีอาญากลุ่มที่สองประเภทที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ รับแจ้ง สิบ คดีจับกุม เก้า คดี สิบสอง คนเป้าหมาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คดีอาญากลุ่มที่สามประเภทที่เกี่ยวกับทรัพย์ รับแจ้ง สิบเจ็ด คดีจับกุม สิบเจ็ด คดี สิบเก้า คนเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คดีอาญากลุ่มที่สี่ประเภทที่น่าสนใจ รับแจ้ง สี่ คดีจับกุม สี่ คดี สี่ คนเป้าหมาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คดีอาญากลุ่มที่ห้าประเภทที่รัฐเป็นผู้เสียหาย รับแจ้ง สามสิบเก้า คดีจับกุม สามสิบเก้า คดี สามสิบเก้า คนเป้าหมาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลการปฏิบัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้ทางสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันมุ่งมั่นที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ให้กับชุมชนเพื่อความผาสุกอย่างยั่งยืนต่อไป